เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม 12Tails-TH วันนี้ผมก็จะมาบอกด่านเวล 32 จนถึง 55 กัน ว่าเราต้องลงด่านไหนกันบ้าง จากเวล 32 ขึ้นไป เราก็จะเริ่มลำบากในการเวลแล้วนะครับ โอเค จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย มาด่านแรกของเราก็จะเป็นด่าน 6/2 นะครับ จะเป็นการสู้กับทหารที่โดนครอบงำ ด่านนี้ค่อนข้างจะต้องจัดทีมดีๆหน่อยนะ แต่ด่านนี้จะดีหน่อยที่มีทหารกับโบดาช่วยเรานะครับ ด่าน 6/2 ก็จะเวล 32 จนถึง 39 เลย โอเค เมื่อเราเวล 39 แล้ว เราก็มาต่อด่าน 7/3 เลย จะเป็นด่านที่เราต้องทำลายรังผึ้ง 3 รังด้วยกันนะ ด่านนี้ก็ค่อนข้างต้องจัดทีมดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นตายยกตีแน่ๆ ด่านนี้ก็จะมีสัตว์ drop ด้วยนะครับ ก็จะเป็นผึ้งสีชมพูนี่นะครับ หรือเขาเรียกว่า stink bug ด่านนี้ถ้าไม่หาตี้ดีๆก็ค่อนข้างเวลลำบากนะ ด่านนี้ก็จะเวล 39 จนถึง 48 เลย พอเราเวล 48 แล้ว ให้เราไปด่าน 8/6 เลย ด่านนี้ก็ค่อนข้างลำบากมากสำหรับคนที่ไม่มีตี้ดีๆลงนะครับ เป็นด่านที่ไล่ฆ่าพวกเดียวกันได้เลยก็ว่าได้ ก็พยายามหาตี้ดีๆสักตี้นะ ด่าน 8/6 ก็จะเวล 48 จนถึง 55 เลย ก็จบไปแล้วนะครับในการบอกด่านเวลต่างๆที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้ ก็พอเรา 32 ขึ้นมา เราก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีตี้ดีๆ ก็หากชอบช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าๆวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย